สวัสดีครับแลงนี้ก็ มาขาบักหอยนะครับ หอยมันหลายครับเมื่อคืนฝนตก หอยหลายก็เลยเอายามาขานะครับ มื้อนี้เตรียมยามาสองขวดนะครับ ก็สิใส่ประมาณสองร้อยซีซีนะครับ นี่ครับ เครื่องเราก็ เดิมๆนะครับ นี่ครับ น้ำก็ มีแน่นะครับจะบ่หลายนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนแรกนะครับ มาสีดบักหอยครับ คาดว่า ก็สิ สีดอยู่ประมาณ แปดถังนะครับเจ็ดแปดถัง ครับป้องกันไว้นะครับ เขามันก็เริ่มบางแล้วนะครับพอพอดีบริบาลเขาหนา ครับ นี่ครับ เขาบ่ค่อยหนานะครับ บักหอยหลายครับ ครับ สวัสดีครับ